สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์หมิวยามพรายกระซิบนะคะ วันนี้หมิวจะมาคุยเรื่องการพยากรณ์เรื่องทั่วไป เช่นลูกดวงถามเรามาว่า ช่วงนี้หนูเป็นยังไงบ้างนะคะ เราสามารถใช้ดวงยามทายเรื่อง ขณะนี้และเรื่องทั่วไปให้เขาได้เลยนะคะ เดี๋ยวหมิวจะฝากเบอร์โทรไว้ให้นะคะ เผื่อท่านใดอยากสนใจดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์หมิวก็โทรมาที่ 097-359-9547 อีกครั้งนะคะ 097-359-9547 นะคะ ก็โทรมาได้หรือแอดไลน์มาก็ได้นะคะ มาถามเรื่องวิชายามพรายกระซิบก็ได้หมิวยินดีตอบให้ทุกท่านนะคะ ก็คือเดี๋ยวจะอธิบายเรื่อง วิธีการพอเราจะดูยังไงเราจะโยงภพยังไงนะคะ อ่านดาวยังไง เรื่องทั่วไปโดยที่เขาไม่ได้เจาะจงว่าเขาถามอะไรมานะคะ อย่างคำถามว่าหนูจะเป็นยังไงเป็นคำถามที่กว้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็สามารถใช้ดวงยามณเวลานั้นน่ะ พยากรณ์ให้เขาได้เลยนะคะ เราไปติดตามกัน
ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ช่วงเวลา 10:30 ถึงเที่ยงของดวงยามนะคะ ลูกดวงถามเราเข้ามาว่าตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้าง เราก็ดูให้เขาสัก 3-4 เรื่องอะดูที่ตัวตนเขาก่อนเลยตนุนะคะ ตนุ อริ อริ นะคะ ดาวศุกร์เป็นเกษตร เราก็บอกไปเลยว่าช่วงนี้ให้ระวังเรื่องการเงินนะคะ การเงินระวังมีปัญหาใช้จ่ายให้ประหยัดนะคะ เพราะว่าดาวศุกร์อยู่ในภพอริเป็นเกษตร นั่นหมายความว่าช่วงนี้เขาจะต้องใช้เงินเยอะให้ระวังเรื่องเงินนะคะ เราก็ไปดู กระดุมพระเขา กระดุมพระ วินาศ ปัตตนิ นั่นหมายความว่าระยะเวลาจากนี้ไปเนี่ยระยะใกล้ๆเนี่ย ถ้ามีคนมาขอยืมเงินอย่าให้นะ เพราะว่า ดาวศุกร์เนี่ย เอ้ย ดาวพุธเนี่ยเป็นวินาศนะคะ 2 3 นี่ก็เป็นคู่แบบ ช่วยเหลือกัน แต่ว่า ดาวจันทร์เป็นนิสนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าให้ใครยืมเงินช่วงเวลานี้นะคะ เดี๋ยวจะไม่ได้คืนนะคะ แล้วเราก็ไปดูปุตตะให้เขาหน่อย ปุตตะ วินาศนะคะ วินาศ นะคะ ดาวพุธอยู่ในวินาศนะคะ แล้วก็มาปัตตนิ นั่นหมายความว่าให้ตักเตือนลูกเวลาอย่า ออกไปไหนกับเพื่อนฝูงหรือแฟนเนี่ยให้ระวังนะ ก็คือเพราะว่าปุตตะวินาศปัตตนินะคะ ดาวพุธมันเป็นวินาศหมายความว่าอาจจะไปทะเลาะเบาะแว้งกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่ะ3เรื่องแล้วเนาะแล้วก็ดูอีกสักเรื่องหนึ่งก็คืออ่ะอีก2เรื่องก็ได้เป็นกัมมะ นะคะกัมมะ ลาภะ สหัชชะนี่คืองานเราดูเรื่องงานเขา เรื่องงานเขาโอเคมีคนช่วยเหลืออยู่แต่ว่าโชคลาภผลประโยชน์อาจจะได้ไม่เต็มที่เพราะมีมฤตยูอยู่นะคะในภพลาภะ นะคะ อ่ะอันนี้มี เมื่อกี้เราดูตนุ เจ้าตัวตนเจ้าตากระดุมพระการเงินปุตตะคือบุตรหลานลูกคนที่ มีวุฒิภาวะที่น้อยกว่าแล้วเราก็มาดูงานนะคะงานเสร็จแล้วเรามาดูโชคลาภให้เขาหน่อยนะคะแล้วโชคลาภลาภะ ในลาภะมีมฤตยูอยู่โอเค ลาภะไปไหน ลาภะสหัชชะ ปัตตนิ ถามว่าเรื่องโชคลาภตอนเนี้ย คือยังไม่มีหรอกเพราะว่าถ้าลาภะมีมฤตยูอยู่ในเรือนเนี่ยส่วนใหญ่ ไม่ได้ผลประโยชน์หรือโชคลาภจะไม่ค่อยมีเพราะว่าเจอดาวมฤตยูทำลายถูกไหมคะและปัตตนิดาวจันทร์ก็เป็นนิจ ค่ะอันนี้เราก็ดูให้เขา5เรื่อง นะคะ5เรื่อง อันนี้เรื่อง5เรื่องนี่คือเรื่องทั่วไปเลย ใช่ป่ะ เราก็คือเรื่องทั่วไปเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย วิธีการดูการใช้เนี่ยเราสามารถใช้ได้ทุกภพถ้าเราคิดว่าเรามีความสามารถพอนะ ดูดวงดูตั้งแต่ตัวตนเจ้าชะตากระดุมพระเจ้าชะตาสังคมเพื่อนฝูงเจ้าชะตาคนในครอบครัวเจ้าชะตาบุตรหลานหรือคนอายุน้อยกว่าปัญหาที่เจ้าชะตาต้องเจอคู่ครอง ความเสียหายนะคะมรณะคือการจากไปอะไรเงี้ยสุภาคือผู้ใหญ่ในบ้านก็ได้นะคะกัมมะก็คืองานลาภะคือโชคลาภวินาศนี่คือสิ่งที่จะต้องเสียไปจริงๆอริวินาศมรณะเนี่ยสามภพเนี้ยสามภพเนี้ย สามภพเนี้ย ไม่ต้องดูให้เขาก็ได้ดูเฉพาะภพอื่นนะคะ อันนี้เขาเรียกการดู เรื่องทั่วไปนะคะ
ค่ะหมิวได้อธิบายวิธีการใช้เรื่องทั่วไปหมิวคิดว่า ท่านทุกท่านหลายๆท่านคงจะพอเข้าใจนะคะถ้าไม่เข้าใจก็ ทิ้งคำถามไว้ใต้คลิปหรือโทรมาสอบถามก็ได้หรือจะไปถามที่ในกลุ่มโหรากระซิบดวงก็ได้นะคะหมิวยินดีอธิบายให้ฟังว่าจะต้องใช้ยังไงในกรณีที่หมิวบอกว่าให้ดูทุกภพนั่นหมายความว่าดูเรื่องทั่วไปดูเรื่องทั่วไปนี้หมายความว่า เหตุการณ์นั้นๆขณะนั้น ช่วงเวลานั้นๆนะคะไม่ได้หมายความว่า ดูให้เขาไปถึงปีหน้า2ปีหน้านั้นไม่ใช่นะคะเพราะว่ายามพรายกระซิบไม่สามารถดูพื้นดวงได้แต่ขณะใกล้ๆช่วงเดือนนั้นหรือช่วงอาทิตย์นั้นหรือช่วง2เดือนนี้อะไรเงี้ยอยู่ที่เขาถามเราอันนี้เป็นเทคนิคการใช้หมิวจะค่อยๆอธิบาย เทคนิคการใช้วิชายามพรายกระซิบ วิธีการอ่านดาว วิธีการถอดดาวนะคะ หลักๆอย่าลืมนะคะ ดาวมฤตยูอยู่ภพไหนทำลายภพนั้น อันนี้เราต้องไม่ใช่หมายความว่าภพดีหมดแล้วนั่นจะหมายความว่าดีทั้งหมด อันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะคะ คลิป เทคนิคการใช้วิชายามพรายกระซิบนะคะ ถ้าท่านใดไม่เข้าใจก็ยินดี ที่จะตอบให้นะคะ ตอบถามมาได้เลย